วันนี้ เป็นวันศุกร์ ที่ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 4:40 นาที พวกเราพากัน ลงมาปฏิบัติ ทั้งเดินจงกรม ทั้งนั่งสมาธิ แล้วก็จะทำวัดเช้า ซึ่งนี้เป็นข้อตกลง ว่าเราจะทำ กิจดังกล่าวพร้อมกัน แต่โดยทางปฏิบัติแล้ว การปฏิบัติ เป็นสิ่งที่เรา จะต้องทำอยู่เสมอๆ และการปฏิบัตินั้น ไม่ได้หมายความว่า จะต้องปฏิบัติเฉพาะ เวลาที่เรามาเดินจงกรม เวลาที่เรามานั่งสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย การปฏิบัตินั้นต้องปฏิบัติ อยู่ตลอดเวลา ทุกๆระยะลมหายใจเข้าออก เราจะทำกิจอันใดจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน จะอยู่จะฉัน ให้มีสติอยู่นั่นเป็นการปฏิบัติ ซึ่งบางครั้ง ก็มีการหลงลืม แต่ระลึกนึกขึ้นได้แล้วก็ กำหนด มีสติ ที่เรามารวมกันนี้ เพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ เพื่อให้รู้วิธีการ เพราะการรวมกัน นอกจากจะเกิดความ สามัคคี ในหมู่ในคณะ การรวมกันปฏิบัติ ก็เป็นการ สนับสนุน เป็นการดึงกัน เช่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ปฏิบัติ เราก็ต้องลงมาปฏิบัติ เป็นการดึงกัน จะเกิดสมาธิบ้าง ไม่เกิดสมาธิบ้าง แล้วก็มารู้ขั้นตอนวิธีการสำหรับผู้ที่ ไม่เคยเริ่มต้นของการปฏิบัติ เช่นการเดินจงกรม เราเห็นคนเขาเดินกัน เดินกลับไปกลับมากลับมากลับไป เรารู้ว่าเขาเดิน แต่เดินเพื่ออะไร เดินอย่างไร วางจิตไว้ตรงไหน เรามาศึกษา เราก็ย่อมจะรู้ ถ้าการเดินก็เป็นการกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกัน แต่เวลาปฏิบัติจริงๆ ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน เหมือนเขาเขียนสูตร อาหารไว้ชนิดหนึ่ง สูตรนี้เรียกว่าแกง สูตรนี้เรียกว่าผัด เรียกว่าต้ม แกง ผัดหรือต้ม ต้องมีวัสดุ อะไร จะต้องใส่ลงไป อันไหนใส่ก่อนใส่หลัง ใส่จำนวนปริมาณเท่านั้นเท่านี้ เขาสอนมาอย่างนั้นหรือเราเรียนมาอย่างนั้น เวลามาปฏิบัติจริงๆก็มีความแตกต่างกันไป บางคนชอบ หวานบางคนชอบเค็ม บางคนชอบจืด ตัวสูตรก็มีความแตกต่างกันไป แต่มันก็อยู่ในลักษณะ แกงลักษณะต้มลักษณะผัด แต่มีความแตกต่างกันโดยปริมาณบ้าง โดยสิ่งที่ใส่ลงไปบ้าง การปฏิบัตินี้ก็เช่นเดียวกัน บางคนชอบเดินจงกรม เดินแล้วจิตมีความสงบ ไม่ง่วง ไม่สับประงกไม่หลับ สมาธิเกิด บางคนชอบนั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายนั่งแล้วสมาธิเกิดไม่หลับ บางคนชอบนั่ง ขัดสมาธิเพชร บางคนนั่งพับเพียบหรือบางคนนั่งห้อยเท้า มีความแตกต่างกัน แต่จุดประสงค์ให้รู้วิธีการ ทำอย่างไรจิตถึง รวมกันเป็นหนึ่งไม่ฟุ้งซ่านไปในที่อื่นๆอย่างนี้เป็นต้น ในเรื่องของการปฏิบัติ ที่ทำให้เกิดสมาธิ มันมีหลายวิธีการ ที่เราได้ยินว่ากรรมฐาน 40 มีตั้ง 40 วิธี เพื่อให้ ถูกตรงกับอัธยาศัยของแต่ละบุคคล บางคนนั่งหลับตา บางคนนั่งหลับตาไม่ได้มันจะหลับก็ต้องลืมตา ลืมตาเพ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด เช่นเพ่งแสงสว่าง หรือ วัตถุ อย่างใด เอาสติไปอยู่สิ่งที่เราเพ่งอยู่ ฉะนั้นมีความแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ถูก พอใครไปทำไม่เหมือนที่ตนทำก็ผิดอันนั้นไม่ใช่ บางคนอยู่ในที่ เสียงดังอึกทึกคึกโครม สมาธิไม่เกิด ต้องอยู่ที่เงียบๆ อยู่ที่ ไม่มีสิ่งเร้าทางเสียง หรือทางรูป สมาธิจึงเกิด บางคน ถ้าอยู่ที่เงียบๆ ไม่มีเสียง สมาธิก็ไม่เกิด ต้องอยู่ในที่มีเสียง เช่นการนั่ง นั่งเงียบๆ ไม่เป็นสมาธิ ต้องมีเสียงที่ได้ยินทางหู เช่นเสียงสวดมนต์บ้าง เสียงบรรยายธรรมบ้าง หรือแม้กระทั่งเสียงเพลง เสียง อะไร ที่ได้ยินก็ทำให้เกิดสมาธิ บางคนนอนในที่เงียบๆ นอนในที่มืด ไม่มีแสง จึงจะนอนหลับ แต่บางคน นอนในที่มืด นอนในที่ไม่มีเสียง นอนไม่หลับ จะต้องเปิดไฟ จะต้องมีเสียง ได้ยินทางหู จึงจะนอนหลับ ความจริงเป็นอย่างนั้น มันไม่เหมือนกัน ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น มันขึ้นอยู่กับ การปลูกฝัง เกิดขึ้นกับพื้นฐานของบุคคลนั้นๆที่ทำให้มีความแตกต่าง เช่นใน วัยเด็ก เด็กตั้งแต่ทารกขึ้นมาเรื่อยๆ ได้รับการปลูกฝัง ว่า อยู่ในสถานที่อย่างนี้ ตรงนี้ที่สว่าง ชีวิตจะ ปลอดภัย พออยู่เงียบๆ เพียงลำพัง ก็ เกิดความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย อยู่ที่ไม่มีเสียง ความรู้สึก จิตสำนึกว่ามันน่ากลัว ไม่สามารถทำอะไรได้ จะต้องอยู่ในที่มีเสียงมีคน จึงจะรู้สึกปลอดภัยและทำอะไรต่างๆได้ อันนี้เป็นการปลูกฝัง พอมาปฏิบัติสมาธิ ไม่มีสิ่ง ที่ได้ยินทางหู ไม่มีแสงสว่าง ก็นั่งไม่ได้ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ เป็นจริงที่มีอยู่ การนั่งจึงต้องใช้เสียง ใช้แสงสว่าง ฉะนั้นการปฏิบัติ นอกเหนือจากที่เราปฏิบัติกัน มันก็ต้องมีการพิจารณา อัธยาศัย ของตนด้วย แล้วก็ปรับให้เกิดความพอเหมาะพอดี เรามานั่งสมาธิกัน มาปฏิบัติกัน ในเวลาตีสี่ของทุกวัน ในเวลาตีสี่บางคนเป็นเวลาที่ กำลังหลับสบาย บางคนก็ เป็นเวลาที่ตื่นแล้ว ก็แตกต่างกัน เราก็ต้องปรับ เช่นเรารู้ว่าเราใช้เวลา จำวัดเวลานอน กี่ชั่วโมงมันจึงจะพอดี แล้วก็ปรับเวลา จากที่เคยนอนดึกจำวัดดึก 5 ทุ่มเที่ยงคืน เราก็ค่อยๆปรับเวลาให้มันเร็วขึ้น 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม เวลาก็เข้าไปหลายชั่วโมงเพียงพอ ก็ปรับ และการปฏิบัติในเช้าๆที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าเป็นนาทีทอง จะทำให้เกิดสมาธิได้ง่าย ก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่าเราพักผ่อนนอนหลับมาอย่างเต็มที่แล้ว สมองได้รับการพักผ่อน สมองยังไม่มีอะไรเข้ามา การกำหนดทำสมาธิ มันก็จะสงบได้ง่าย ยังไม่มีอะไรเติมเข้ามา แต่ถ้าทำสมาธิในเวลาสายในเวลาบ่ายเวลาเย็นสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ มันก็จะยากเพราะว่ามันพื้นที่มันไม่ค่อยว่างแล้วภายใน ฉะนั้นทำเวลาเช้า จะเกิดผลดี เหมือนกับเราท่องตำรับตำรา ที่จะใช้ความจำ จาก ท่อง สวดมนต์ ท่องหนังสืออื่น ตื่นนอนมาเราทำกิจส่วนตนเรียบร้อยแล้วเรามานั่งท่องหนังสือในเวลา เช้าเนี่ย จะ จดจำได้ดี เพราะว่าสมองมันยังว่างอยู่ หากเราฝึกท่องตอนเช้าทุกวัน อันนี้ท่านสังเกตด้วยตัวเองได้ มันจะจำได้ดี ดีกว่าตอนสาย ตอนบ่ายตอนเย็น ฉะนั้นตอนเช้านี้เป็นนาทีทองที่เราไม่ว่าจะเป็นการบริกรรมภาวนาทำสมาธิ หรือเราจะท่องหนังสือนะก็จะจำได้ สมัยเป็นสามเณรน้อยๆก็อาศัยตอนเช้าเนี่ยละท่องหนังสือ ท่องหนังสือนวโกวาทบ้าง หนังสือบาลีไวยากรณ์บ้าง มันก็จดจำได้ดี แม้กระทั่งท่องพระปฏิโมกข์ ก็ใช้เวลาไม่นาน มันเกิดประโยชน์ ตื่นเช้า ทำมาหากิน ย่อมได้ประโยชน์ มากกว่าคนตื่นสาย ตื่นเช้าท่องมนต์ ได้ประโยชน์กว่าคนตื่นสายไม่ท่องอะไรเลย ท่องแล้วก็มีการทบทวน เช่นตอนเป็นเด็ก ท่องเสร็จ ก็จะมีสมุดเล่มเล็กๆ มีปากกาบ้างสมุดบ้างพกติดตัวอยู่ จดเอาไว้ แม้กระทั่งเดินบิณฑบาตก็ท่องบริกรรมไปเรื่อยๆท่องสิ่งที่เราท่องเอาไว้แล้วก็ท่อง บางครั้งมันจำไม่ได้มันลืมบางวรรคบางตอน ก็ดึงสมุดเล่มเล็กมาเปิดดู ฝึกอยู่แบบนี้นะ มันก็เกิดประโยชน์ การนั่งหลับตามันประโยชน์ก็คือทำให้จิตสงบ สงบแล้ว เราเอาความสงบนั้นมา พิจารณา ในสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆธรรมะข้อต่างๆก็จะเกิดประโยชน์ถ้าท่านนิ่งสงบแล้วมันก็สงบอยู่อย่างนั้น อาจจะเกิดปิติความอิ่มเอิบ ขึ้นภายในจิตใจ มันก็มีประโยชน์แต่ประโยชน์สูงสุดกว่านั้นต้องเอามาพิจารณา ในภาวะธรรมทั้งหลาย อันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ เช่นการท่องตำรับตำรา แล้วก็ต้องมี ความจริงใจ ความตั้งใจ ให้กับตนเอง บางครั้งท่านใช้คำว่าอธิษฐาน อธิษฐานก็คือ ตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นมีสัจจะแล้วเราทำตามที่เราตั้งใจให้ได้ วันนี้ข้าพเจ้าจะท่องหนังสือ บทนี้ แต่บทหนึ่งบางครั้งมันก็ยาว แล้วก็อาจจะวันนี้ข้าพเจ้าจะท่องหนังสือหนึ่งบรรทัด สองบรรทัดนะอธิษฐานแล้วเราทำให้ได้ตามที่เราอธิษฐาน ก็จะเกิดกำลังใจ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจอธิษฐานแล้วเราจะทำ นั้นได้ ก็อย่าไปอธิษฐาน แต่ถ้าเราตั้งใจทำทีละน้อยละน้อย ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ5 นาที ข้าพเจ้าจะเดินจงกรม5 นาทีนั่งสมาธิ5 นาที เวลาหนึ่งเวลาใด เราก็ทำเวลาตื่นนอนจะทำสมาธิ5 นาที เวลาก่อนหลับก่อนนอนทำสมาธิ5 นาที เวลาก่อนฉันอาหาร ข้าพเจ้าพิจารณาอาหาร มองให้ออกอาหารหวานอาหารคาว ข้าพเจ้าเคี้ยวอาหารจะเคี้ยวอย่างมีสติ เคี้ยว5 ครั้ง10 ครั้ง15 ครั้ง20 ครั้งแล้วข้าพเจ้าจึงกลืน อธิษฐานแล้วก็ทำตามนั้น ก็จะได้พัฒนา ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆก็เกิดประโยชน์ ต่อตนเองเป็นสำคัญ ประโยชน์ตนเองก็จะขยายไปสู่ บุคคลรอบข้าง สู่วัดวาอาราม สู่พระศาสนาสืบต่อไป